มันเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวสูตรเชียงราย
น้ำเงี้ยวสูตรเชียงรายเนี่ยมันจะเหมือนที่เบสชิมทุกทีหรือเปล่า
อืมนิ่มไม่เหนียว เป็นการกินน้ำเงี้ยวที่ international ของผมมากเลยนะเนี่ย
สุดยอดครับ
รสชาติที่คุ้นเคย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เจอกับพวกเราฟันโตกันแล้วนะ
ใช่มาเดินเล่นแถวถนนนิมานตอนนี้อยู่ซอยเท่าไหร่พี่
ซอยสิบเจ็ดครับผมนิมมานเหมินซอยสิบเจ็ดแต่ตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยผมเห็นร้านอาหารร้านคาเฟ่อะไรเยอะมากเลยโรงแรมอะไรก็เพียบเลยนะ
นั่นแหละคือประเด็นหลักที่ผมมากับพี่ในวันนี้เพราะว่าเราจะมาตามหาของกินที่แบบว่ามันน่าสนใจพี่ในนิมานนะมันมีร้านน่าสนใจเยอะแต่ผมเนี่ยได้ข่าวว่าร้านเนี่ยมันน่าสนใจสุดๆเลยเพราะว่ามันเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวสูตรเชียงราย
เออ เชียงรายด้วยเบสนี่เชียงรายตลอดเลยนะ
ใช่ผมเลยต้องพาพี่มาเลยว่า
อ่า
เฮ้ยมันเชียงรายจริงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าผมชิมนิดนึงนี่ผมรู้เลยของแท้ไม่แท้ผมรู้ทันที
เอ้ย เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเชียงรายว่างั้น
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามันเป็นน้ำเงี้ยวเนี่ยมันต้องมีอะไรต้องแปลกนะมันต้องมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าหรือว่ามันปกติทั่วไป
มัน ถ้ามันถ้ามันเป็นแบบว่าน้ำเงี้ยวขนมจีนธรรมดาอยู่อยู่นิมานคงไม่รอดพี่เพราะว่า
<laughs>
เพราะว่านิมานเหมินนี่ปราบเซียนเพราะว่าร้านร้านเด็ดๆร้านดังๆเขาเยอะ อ่าร้านนี้ก็เจ๊จอยนี่เขาก็เลยเหมือนแบบเอาขนมจีนน้ำเงี้ยวอ่ะมาปรับให้มันร่วมสมัยขึ้น
อืม คล้ายๆกับฟิวชั่นป่ะเป็นเป็นน้ำเงี้ยวฟิวชั่นป่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปดูที่ร้านแต่ว่าที่ผมได้ยินข่าวมาเนี่ยเบื้องต้นมันประมาณนี้มันจะเป็นน้ำเงี้ยวแบบที่แบบเออหน้ามา
ต้องต้องต้องโดนละวันนี้ต้องโดนละ
เออ ก็ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ
น่าสนใจมาก
อ่ะร้านอยู่ตรงนู้นพี่เราจะมาถึงแล้ว
อ๋อ
อยู่ตรงข้ามเนี่ยบอก
อ๋อคุณบอกคุณซีนอยู่ตรงนี้พอดีนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเคไปเข้าไปดูกัน
ครับ
ไปกันครับ
นี่นะเจ๊จอย ผมว่าเราน่าจะจัดน้ำเงี้ยวหม้อไฟ เนื้อโคขุนอาโรเล่
ชาโลเล่ชาโลเล่ น้ำเงี้ยวโคขุนชาโลเล่แล้วก็เดี๋ยวเราสั่งตัวนี้มาแล้วกันตัวเป็นใบพายแองกัสออสเตรเลีย
อ๋อ
ตัวนี้น่าสนใจ
international เลย
ผมขอเติมอันนี้ด้วยไส้อ่อนผมไม่เคยกินน้ำเงี้ยวกับไส้อ่อนมาก่อนเลย
นี่นี่จะเป็นการกินน้ำเงี้ยวที่ international ของผมมากเลยนะเนี่ยมีเออ
แปลกมากแปลกมากเพราะว่าท็อปปิ้งเขามีให้เลือกหลากหลายเลยผมงงตรงว่ามีไส้อ่อนเนี่ยโอ้โห น่าสนใจ
ปกติมันอยู่ในก๋วยเตี๋ยวนะ
ใช่ทุกทีผมเจอแต่ก๋วยเตี๋ยวไส้
ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ในในในน้ำเงี้ยวเนี่ยมันจะเปิงกันก่อเปิงกันมาว่ามันจะเข้ากันไหมเอาเส้นบะหมี่ไข่เบตงด้วยพี่
มันจะเข้ากันไหม เออชื่อมันแปลกนะบะหมี่ไข่เบตง
เบตงนี่จากภาคใต้นะ
โอ้โห
แล้วมันจะมาตบกับภาคเหนือคืออาหารน้ำเงี้ยวมาจะเข้ากันก็ได้
มันจะมันจะเข้ากันไหมใช่ไหม
อ่า
เราต้องลองต้องลอง
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหตัวนี้ก็ต้องลองเนี่ย ข้าวกั้นจีน
ข้าว โอเคจัดไป นี่ไอ้อย่างครับนี่
ผ้ากันเปื้อนค่ะ
อ๋อ
เผื่อใส่แล้วกันกระเด็นนะคะ
น้ำมันสะเด็นไงคนมูมูมามเขาเห็นพี่มูมามอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ ปัญหาของโลกเลยการกินน้ำเงี้ยวแล้วเปื้อนเสื้อ
อ๋อขอบคุณครับ บางเตือนบางครั้งนี่แบบว่าเวลาพักเที่ยง พนักงานออฟฟิศหรือว่าอะไรเงี้ยเขามากินแล้วก็เส้นมาสะเด็นแล้วครับจะไปทำงานต่อมันจะไม่ไม่เลอะเปื้อน
ปัญหาระดับโลกปัญหาระดับโลก
อย่างพี่อาร์ตอะก็น้ำสะเด็นใส่หน้าผากนู้น
ตอนนี้อาหารมาครบแล้วโอ้โหเบสเริ่มอันนี้ก่อนเลยนะอันนี้เนื้อออสเตรเลียแองกัสออสเตรเลียใช่ไหมใบพาย
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห
ผมรอสิ่งนี้มานานแล้ว
อือหือ กูด ลองชิมทีละเมนูเบสชิมน้ำเงี้ยวก่อนเลย
ยก
น้ำเงี้ยวสูตรเชียงรายเนี่ยมันจะเหมือนที่เบสชิมทุกทีหรือเปล่า
รสชาติที่คุ้นเคย
นะ
รสชาติที่คุ้นเคยพี่
นี่นี่เบสเนื้อโคขุนชาลูเล่
พี่ลองชิมดูดิผมเห็นมันเด้งนี้เขาตุ๋นมานานแล้วเนี่ยร้านเปิดสิบโมงครึ่ง แม่แม่ค้าตุ๋นเนื้อตั้งแต่ตีห้าพี่
ครับ
ดูลงลงลง ในชุดนี้ของเราที่เราสั่งมานี่จะเป็นชุดอ่าน้ำเงี้ยวโคขุน ในนั้นมันก็จะมีเอ็นด้วยก็มีโคขุนด้วย
นี่นะฮะเนื้อโคขุนชาลูเล่ตัวนี้จะเป็นส่วนของเอ็นนะฮะ
อันนี้ อันนี้เป็นเอ็นนะพี่
เป็นเอ็นนะครับ อืม พอตุ๋นนานมันมันเนียนไปหมดเลย ดีครับ นี่มีดอกเงี้ยวด้วย คือถ้ากินน้ำเงี้ยวแล้วไม่มีดอกเงี้ยวเนี่ยผมว่ามันมันไม่ใช่นะมันต้องมีดอกเงี้ยว
ที่ที่เชียงรายนี่คือใส่ดอกเงี้ยวหมดเลยพี่สูตรเชียงรายนี่คือเขาจะเอามีเครื่องเครื่องน้ำเงี้ยวเนี่ยนะแล้วก็มาคลุกกับหมูนะครับไปซูวีในกระทะก่อนแซ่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 ในกระทะก่อนพอมันเริ่มเคี่ยวมันพอมันเริ่มตกสะเก็ดเนี่ยเอาค่อยเอาไปใส่ในน้ำ
อืม อืม คือผมบอกตรงว่ารสชาติเนี่ยไม่ได้เข้มข้นมากเพราะว่าถ้าใครชอบเผ็ดสามารถเติมพริกได้นะ
ก็มีพริกฮื้อนะครับ
ใช่เขาจะมีพริกให้ครับเป็นพริกแห้ง
อันนี้คือเส้น
บะหมี่เบตง
เบตงของพี่ใช่ไหม
ได้ครับก็คือหม้อไฟที่เนี่ยจะสั่งแยกเส้นออกมาก็คือเราสามารถเอาเส้นเข้ามาลวกในนี้ได้ด้วย
ใช่ แต่ว่าของเชียงรายเนี่ยเขาต้องใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวพี่เชียงใหม่บ้านเฮานี่จะเป็นเส้นขนมจีนที่เชียงรายเนี่ยก็จะเป็นแบบ
อือหือ
เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับบางเทื่อสะดุ้งตกใจนะนี่มันเส้นเป็นแบบนี้ เชียงรายเขากินแบบนี้ผมรู้
เส้นบะหมี่กันนะครับ อือหือ บะหมี่มาจากเบตงนะฮะจุ่มลงไป จุ่มลงไปเลย เป็นการลวกเส้นไปในตัว หม้อก็
มันเหมือนมันเหมือนมีหยกนะพี่พี่ลองกินดิบๆดูดิ
นะฮะ
เดี๋ยวผมชิมเองดิบๆเนี่ยมันน่าจะกินได้แล้วผมดู
อือหือ
feel มันเหมือน มีหยกอ่ะ
อืม
กินได้เลยพี่ อร่อย วัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยนะพี่ของในร้านเนี่ย เขา import มาจากเชียงไฮ้นะ ต้นตำรับร้านของเขาเนี่ยต้นตำรับร้านเขาเนี่ยมาจากตลาดสีไซมูลครับพี่
อ๋อตลาดสีสายมูล
แม่นอยู่ใจกลางเมืองเชียงไฮ้เลยรูปคุณแม่เปิ้ลอยู่ข้างๆนี้
นี่คือเจ้าของต้นตำรับนะ
ครับ แม่นส่วนที่พี่อาร์ตสั่งมานี่คือตรงนี้ครับเป็นคือไส้ถึงน้ำเงี้ยวนี่เราสั่งแยกมาอีกที
อืม อืม ดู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 
นิ่มไม่เหนียว
ผมเป็นคนชอบกินไส้ครับ นี่ ดูครับไส้ ชัดๆเลย
เด้งเลยเด้งดึงเลย
อือหือ อืม ดีครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีกินน้ำอ่าข้าวเงี้ยวให้ดูข้าวกันจิ้นหรือข้าวเงี้ยวนะฮะก็คือเขาจะมีพริกให้มีตัวน้ำมันหอมเจียวให้เราก็ราดน้ำมันหอมเจียวไปเลยครับ ราดไปครับสักหน่อยนึงแล้วคราวนี้ใครชอบเผ็ดก็เติมพริกขั่วได้นะฮะ นี่ฮะ ตักเข้ามาอย่างนี้ครับกินพร้อมกับพริกขั่วจะให้ดีใส่ผักชีไปด้วย นี่เนี่ยหนึ่งคำจะเป็นประมาณนี้ครับวิธีการกินที่ถูกต้องนะฮะผมชิมก่อน อือหือ อืม น้ำมันหอมเจียวดีมากเลยผมว่าตอนนี้ไม่ใช่หอมเจียวที่ซื้อทั่วไปน่าจะเจียวเอง
เคี่ยวเองครับพี่
อืม
ถ้าเราซื้อสำเร็จมันแห้ง
ใช่ใช่
มันไม่มีความมัน
อืม
เนี่ยมันต้องมีความมันคู่กับข้าวเหนียวหน่อยนี่ผมคนเมืองของแต้เลยเนี่ยจริงๆเมื่อกี้พี่อาร์ตลืมใส่หอมหัวใหญ่ไปด้วยนะ
อืมจริงคือผมไม่กินหอมหัวใหญ่
อ๋
<laughs> จริงๆถ้าถ้า
อ
original จริงๆเขาต้องใส่หอมหัวใหญ่ด้วยแต่ว่าคือผมอ่ะไม่ค่อยทานก็เลย
หมูนี่
เว้นไป
หมูกระเทียมหมูหอมหัวใหญ่เนี่ยมันจะเป็นกลิ่นฉุนพอมันมีกลิ่นฉุนเนี่ยแล้วมันไปตัดกับข้าวเงี้ยวที่มันเป็นข้าวกันจีนเนี่ยมันจะดึงดึงรสชาติของข้าวเงี้ยวขึ้นมาแหมคำเวลาเรากินมันจะมันจะมีมิติขึ้นมา
อ๋อ นี่ครับ
ถ้าเกิดเรากินบะดายเนี่ยมันจะจืดๆ
ผมลืมบอกไปเมื่อกี้ข้าวเงี้ยวเนี่ยตอนเขาเสิร์ฟเขาเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำซุปนะแต่น้ำซุปเนี่ยเป็นน้ำซุปของน้ำเงี้ยว
ส่วนอีกเมนูหนึ่งนี่คือข้าวซอยเนี่ยเอาไว้ตบท้ายนะครับ
ถ้ามากินน้ำเงี้ยวเจ๊จอยอย่าลืมสั่งข้าวซอยด้วยเพราะว่าข้าวซอยเนี่ยตัวไก่เนี่ยเขาอบด้วยสมุนไพรเจ็ดชนิดเนี่ยลองชิมดู
เป็นสมุนไพรแล้วพอมาอยู่ในข้าวซอยเนี่ยมันจะทำให้เครื่องมันเข้าเนื้อเนื้อของเนื้อไก่
อืม โอ้ น้ำมันนัวมากเลยครับผมว่า คือน้ำจะไม่ใสนะน้ำจะเป็นลักษณะแบบข้นๆเลยผมแนะนำเลยอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมข้าวซอยครับข้าวซอยดีมาก
กับสีก็อร่อย อย่างหนึ่งสุดท้ายพี่ถ้าเราจะกินขนมขนมเส้นเนี่ยขนมจีนเนี่ยกินแค่หมู มันเข้ากันพี่สุดร้านเจ๊จอยนี้พี่มาไม่ยากครับพี่อยู่ตรงถนนนิมมานเหมินซอยสิบสี่ที่เราเดินกันมาเมื่อกี้
สิบเจ็ดสิบเจ็ดครับ
เออสิบสิบสี่นี่มันซอยซอยร้านไหนร้านเหล้าใช่ไหม
สิบ <laughs> อันนั้นซอยที่ไปบ่อย
ซอยสิบเจ็ดครับผม
พาม
ร้านก็โล่งโถงดีนะพี่เย็นสบายดีนะ
ใช่ถ้ามาเดินตอนกลางวันเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากเขาเป็นห้องแอร์เดินเข้ามาก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องมากินข้าวกินน้ำเงี้ยวแล้วร้อนไม่ได้ที่นี่ต้องเย็น งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปไปทานอาหารตัวนี้ให้หมดก่อนแล้วกันเนอะรู้สึกสั่งมาเยอะมาก
ได้เลยได้เลย
บะหมี่ไข่เบตง คุณผู้ชมดูดู อืมหอมครับเส้นหอมมาก
ทุกอย่างมันคือละมุนมาก
สุดยอดครับ
เป็นไงบ้างครับพี่อาร์ตอิ่มเลยเหรอ
อิ่มมาก สัตว์เต็มคาราเบลเลยเมื่อกี้
เต็มอะไร
<laughs> เยอะมาก
เพราะว่าเราจัดเป็นหม้อไฟไงพี่แต่สำหรับถ้าเป็นบางบางคนหรือว่าแฟนเพจอะมาแล้วก็อาจจะไม่ต้องจัดชุดใหญ่อย่างเราก็ได้อาจจะเขาเป็นถ้วยก็มีขาย
ราคาถูกด้วยเริ่มต้นสี่สิบเก้าบาท
ใช่ เป็นพวกเนื้อสบายเนื้อนอกแต่ว่าเป็นถ้วยก็ก็มีเป็นชุดเป็นชุดมา
เมื่อกี้เราลืมสั่งนะไอตัวที่เป็นเมนูอ่าหม้อไฟเนื้อใบพายซึ่งถ้าถ้าสั่งตอนนั้นเขาจะมีกาน้ำร้อนคล้ายๆกับการดริปกาแฟแต่นี่จะเป็นการดริปเนื้อแทน
ใช่ เมื่อกี้คุยกับน้องจอยน้องจอยบอกว่าถ้าเกิดเป็นเมนูที่ตักน้ำน้ำราดน้ำมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเพราะว่ามันจะเป็นน้ำที่ผ่านการกรองมาแล้ว
อืม อ๋อจะไม่เข้มข้น
เพราะเวลาราด ถ้าเวลาเราราดอะถ้าน้ำมันเป็นข้นเหมือนที่น้ำที่เรากินอะมันจะมองไม่เห็นว่า
อ๋อ
ใบพายมันสุกหรือยังอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อ๋อโอเคครับถ้างั้นวันนี้พวกเราฟันโต ต้องลากันไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยครับแล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าพวกเราจะไปที่ไหนกันต่อ
ครับผม
วันนี้ สวัสดีครับผม